นี่ตอนนี้เราตื่นมาแต่ตี 5:30ไปเล่นอีกทีคือ9 โมง ตื่นมาตี 5นี่คือมาฉี่ ไปแล้วครับแจ๊สเจ็บไปแจ๊สเจ็บอยู่ กติกามีอยู่ว่าคือเข้าบอลไม่เกิน3 ครั้ง
สำหรับกติกาของเราก็คือการเล่น 1-1 จำนวน 5 จุดครับ คนบุกถ้าหากว่าบุกยิงลงก็จะสามารถบุกต่อไปได้เรื่อยและถ้าหากว่าสามารถทำแต้มได้ครบ 3 ลูกแล้วก็จะเป็นฝ่ายชนะไปในแต่ละจุด แต่ถ้าหากว่าคนบุกนั้นยิงไม่ลง คนป้องกันก็จะมาเป็นคนบุกแทน แล้วคนที่จ่ายบอลก็จะกลายมาเป็นคนป้องกัน ในขณะที่คนที่เป็นตากล้องนั้นก็คือคนที่แพ้ในแต่ละจุด และพี่กวางคือคนที่แพ้ในจุดแรก แต่ว่าเราไม่ได้อัดเอาไว้ อันนี้ต้องขออภัยด้วย ลูกแรกเป็นจังหวะของอบต.แล้วก็ กำพลบล็อกได้ ดูเหมือนจะมีการเรียกฟาวล์กันเกิดขึ้น
เอามาจ่ายดิ เอากูจ่ายกูโอ้โหกูต้องจ่ายด้วยถ่ายวิดีโอไปด้วย เอากูจ่ายไม่ฟาวไม่ฟาวมันไม่ชัดมันไม่ชัดดูคลิปแล้วกันอาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน
ต้องเรียกฟาวเลยต้องไม่ต้องมาเลยอย่างนี้ไม่ได้
กรรมการไม่ให้อบต.กำพลสามารถบุกต่อไปได้
ต้องเรียกรู้ไหมต้อง action ต้องเรียกก่อนเนี่ยใช่เพราะว่าไม่มั่นใจ
มึงมาดิมึงมาดิตัวใหญ่กว่าแล้วแต่กรรมการอยู่ฝั่งกูนะเว้ยนี่หลอกแบบมาโลหลอกแบบมาโลข้ามแล้วโอ้ยจะหมายแล้วลื่น
มันลื่นไหม
อ๋อรับผิดชอบตัวเองดี รับผิดชอบตัวเอง
จังหวะแรกของกำพลลื่นไปน่าเสียดายเหลือเกิน
ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ต่อแล้ว
ครั้งนี้เป็นโอกาสของเจมส์หนุ่มร่างยักษ์ที่เคยเล่นรักบี้มาก่อน
4 เฮ้ย what
แม่น่าเสียดายเขายิงพลาดไปและพี่กล้ามหนุ่มสกลนครผู้ชอบนอนถอนขนหน้าอกลูกนี้ยิง
5 4
ยังไม่ลง และก็เป็นโอกาสของอบต.
1
ได้บุกใส่กำพลอีกครั้งแล้วก็
2
เขาทำสำเร็จสามารถแก้แค้นใส่กำพลได้และทำไปใน1คะแนนเริ่มต้นหลังจากนั้นตัวเขาก็โทษทีที่ต้องมายิงพลาดจังหวะนี้ว่าวไม่โดนห่วงทำให้คะแนนที่ขึ้นไป1กลายเป็น0และในที่สุดสายสเตนก็มาเจอกันพี่กลามเจอกับน้องเจมส์ที่ตัวใหญ่กว่าแล้วก็ยิงระยะกลางลงไปขึ้นมาเป็น1-0
เปล่าเหรอ 4 What
เพลย์ต่อมาเจอกับกำพลที่ตัวเล็กลงแต่ตัดสินใจพลาดไม่ยอมเข้าหาห่วง
โอ้ไม่ชนเลยอ่ะ ไม่ใช่กูหมายถึงว่ามันทำไมไม่ไถมึงเข้าไป
ไม่ผมแข็งแรงกว่าไง
ตอนนี้กำพลค่อนข้างได้ใจมีรอยยิ้มบนใบหน้าและตัวเขาก็ตัดสินใจใช้แอทนี่มูฟ
มึงอย่ามาเมโลอะไร
เหลือเชื่อ step back ของกำพลได้ผลเขาได้ไป1คะแนน และในรอบนี้กำพลต้องเจอกับพี่กามที่มีความไวมากขึ้นเขาจะเอาตัวรอดได้หรือไม่
สเตเมโลสเตเมโลสเตโลวัน
เหลือเชื่ออีกแล้วกำพลสามารถหลอกล่อพี่กามและวางซ้ายไปได้อย่างสวยงาม
ถ่ายคลิปทีไรเก่งตลอด
เอ้ยกูลืมถ่ายว่ะเมื่อกี้
อย่าว่าอย่าว่า บอกเลยว่าเดี๋ยวเมื่อกี้ ไม่ใช่ highlight of the day นะ highlight of the life
Play สุดท้ายถ้าหากว่ากำพลยิงลูกนี้ลงเขาจะได้เป็นแชมป์ใน stage นี้ แต่แม่น่าเสียดายเขายิงสั้นเกินไป
สไตล์นักรักบี้
เจมส์เจอกับอบตและจังหวะนี้โดนบล็อกซึ่งมันก็ดีกับตัวเขาเพราะถ้าหากว่าไม่ใช่ลูกบล็อกแล้วก็เขาจะถูกหักไป1คะแนน
สไตล์นักรักบี้ เฮ้ย 5 4 3 2นี่ว้าวของจริง
เหลือศูนย์เหลือศูนย์
และในที่สุดพี่กรามก็ได้บุกสักทีกำพลป้องกันด้วยท่าสตาร์ทมอเตอร์ไซค์
กล้ามเท่าไหร่นี่
เฮ้ยกำพลอย่างนั้นเหรออย่างนี้สบายหลอกหนึ่งหลอกสองหลอกสามอุ้ยเอ้ยเอ้ายิงไม่ลงเอง
0ครับ เฮ้ย แม่ง เฮ้ย walking บอกว่าเมื่อกี้ขาลอยก่อนไปดูคลิป
ผมป้องกันได้เหมือนเดิม
โอเค
แม่น่าหมั่นไส้เหลือเกินถ้าไม่รู้จักกันนี่ตบปากไปแล้วถึงแม้ว่าจะขึ้นแท่นมาก่อนแต่สีหน้าของกำพลนั้นดูไม่ดีเอาซะเลยดูแล้วเขาน่าจะเหนื่อยมากๆทำให้ play นี้เขาตัดสินใจที่จะชิงจังหวะเล่นเร็ว
5 4
แล้วการตัดสินใจครั้งนี้ของเขาก็ผิดพลาดการวัดใจไม่ได้ผล play ต่อมาเจมส์รู้ตัวแล้วว่าเขาต้องไถเข้าหาห่วงแล้วมันก็ง่ายซะเหลือเกิน
ลุงนี้ผมไถเข้าหาห่วงไปตั้งนานละ พี่ก๊อฟพี่คือความหวังนะพี่ต้องเอาให้ได้นะ
และใน play นี้ถ้าพี่กล้ามป้องกันไม่ได้เจมส์จะเป็นแชมป์ใน stage นี้และผลสุดท้ายก็คือ
โดชนไป
เรียบร้อยเจมส์เป็นแชมป์ใน stage ที่2ไป
อ้าวนำ2-0อ่ะสไตล์โกลเด้นสเตท
กูเล่นเศษว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวใครศูนย์เนี่ย
และสำหรับคนที่ได้คะแนนน้อยที่สุดในแต่ละ stage ต้องมาเป็นคนถ่ายวิดีโอซึ่งในตอนนี้อบต.และกล้ามมีคะแนนเท่ากันทำให้ต้องมาชูดลูกโทษเพื่อวัดว่าใครจะเป็นคนถือกล้อง
มามึงมาเป็นตัวตายตัวแทนเลย
และอบต.ก็เป็นฝ่ายที่ชูดลูกโทษแพ้ไป
ภาพตอนนี้อาจจะเวียงๆหน่อยนะครับคนไทย <laughs> ไม่ชิน
โลเทคโนโลยี
ในที่สุดน้องหัวก็ได้มีโอกาสบุกกับเขาสักทีและเขาก็เล่นมาด้วยความกระเฮียนกระหือรือเป็นไงผมเท่ไหมครับ
ลอดดากไปหนึ่งที
ไม่ฉันไม่ยอมให้แกช่วยง่ายๆหรอก
น้องหัวพลาดไปอย่างน่าเสียดายและกลายเป็นว่าพี่ก้ามีโอกาสได้บุก
โหเชียร์ขนาดนี้มาเล่นเองเลยไหมเนี่ย ไหนก็ผลจะแน่สักแค่ไหนเชียวนี่หลอกท่าเดิมเลยแต่เอ้ายิงสั้นเหมือนเดิมเลย
ทำไมผมแม่งเจอไอ้เจมตลอดเลยวะ
เจอกับใครก็เหมือนกันเลยพี่อย่าบ่นครับอย่าบ่น
ใช้ความเร็วสิหลบแบบดิจิตอล แล้วพี่ดูผมเร็วที่ไหน
ช่างน่าสงสารซะเหลือเกินกับคนที่ไม่อยากเจอเจมส์เพราะเสียเปรียบเรื่องรูปร่างตัวเขาต้องพยายามใช้ความเร็วแต่ทว่า
เอา เคาะ4 ครั้งแล้ว
เขากับเลี้ยงเกิน3ครั้งถึงแม้ว่าจะเถียงแต่ว่า
บอกอิสไลเลย แม่งเสียงไม่ออกเลยกู
เจมส์ที่เริ่มรู้ trick และไม่ไว้หน้ารุ่นพี่ใช้รูปร่างที่สูงใหญ่กว่าเอาชนะไปแบบสบายๆขึ้นนำ1-0 แล้วก็ 2-0 แม้จะมีกวางมาขวางก็ตาม
น้ำหมดน้ำหมด
ปราการสุดท้ายของ stage นี้คือกำพลและเขาจะรับหน้าที่นั่นเอง ง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเจมส์สามารถผ่านกำพลได้อย่างง่ายดายทำให้ทั้ง3คนต้องมาชูลูกโทษแข่งกันเริ่มด้วยกวางที่ยิงไม่ลง 0% กำพลยิงลงไปลูกนี้
บอกแล้วลูกโทษเหมือนบ้านเกิด
ลงก็ไม่ใช่
42.2%
มากันทุกภาพนี่แล้วกูว่า
ขอแค่ยิงลงเท่านั้นก็จะรอดตัว แต่ว่าพี่กล้ามพลาดไปทำให้ต้องมาแข่งกันใหม่
ลูกนี้ 66.2% โอเค ถ้าได้มากกว่า 66.2% ได้เล่นต่อแต่ถ้าได้ต่ำกว่านั้นถือว่า
เงียบไปดิเงียบไปดิ
เรียบร้อยพี่กามยิงลูกโทษลง
มา
100% น้องหัวต้องไปถ่ายวิดีโอต่อ
ถ่ายเลยมึง
สำหรับคนที่กำลังติดตามน้องงัวอยู่ให้รู้เอาไว้ว่านี่คือจุดตกต่ำที่สุดของชีวิต
เดี๋ยว คนหรือว่าแบบ 5 4แม่งไม่เล่นนาทีเยอะ โอ้โห
เขากลับมาเพราะความร้อนแรง
ขย้อน
และในบรรยากาศที่ทุกคนกำลังยิ้มแย้มอยู่นั้นไม่มีใครรู้ตัวเลยว่าอบต.ได้ปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาแล้วในรอบนี้
โอ้เบบี้แชค โอ้ ไม่เป็นไรลงไม่เป็นไรลงสองละสองละเดี๋ยวพวกมึงเร็วต่อเร็วอีกลูกเดียวกูจะได้กลับไปเป็นตอนนี้กูอยู่จันทานเนี่ยวันนะจันทานเนี่ย
ใน play สุดท้ายอบต.ต้องเจอตัวใหญ่อย่างน้องเจมส์แต่ว่านั่นก็ไม่เป็นปัญหา
เอาอีกลูกเดียว กูได้เล่นแล้วกูได้เล่นแล้ว กูได้เล่นแล้ว
เชี่ยพี่ต่อโหดจังวะ
ใน stage ที่ 4อบต.เป็นแชมป์ไปและ3คนต้องมาคัดลูกโทษเพื่อมาเป็นตากล้องอีกเช่นเดิม
โอ้ ชน3 ครั้ง
22.6%
โอ้
ไม่เป็นตากล้องเหรอวะ ตากล้อง
และคนที่ยิงลูกโทษลูกสุดท้ายในรอบนี้ก็คือน้องเจมส์เขาจะเป็นจะต้องยิงให้มากกว่า 22.6% เพื่อที่จะไม่เป็นตากล้องแล้วก็ น่าเสียดายเหลือเกินเขาได้กลายเป็นตากล้องในรอบนี้
Two-time champion กูถ่ายอยู่นะ
และแล้ว stage สุดท้ายก็เริ่มต้นขึ้นน้องหัวได้มีโอกาสป้องกันและนี่ทำผลงานได้ดีทีเดียว
เป็นไงล่ะครับจากการป้องกันแบบแพทริกเบเบอรี่ not in my house โอ้ยเห็นแล้วก็หมั่นไส้นี่กูเป็นเพื่อนมันได้ยังไงวะเนี่ย
มาเดี๋ยวนี้สิ ผมสามแล้วผมสามแล้ว
โอ้
บอกแล้วอย่าให้ผมเอาจริง
น้องงัวเขากลับมาอีกครั้งแล้วว่ะ
นี่แน่พลมุกตอนดักเอาไม่ผิดเหรอไม่ผิดเหรออ้าวหลอกจะยิงแบบเมโล
โอ้
เปิดตัวได้น่าประทับใจจริงๆน้องงัวทำได้2ลูกติดเรียกได้ว่ากำลังคึกเลยทีเดียว และในครั้งนี้ถ้าหากว่าเขาสามารถทำแต้มได้เขาจะกลายเป็นแชมป์ใน stage สุดท้ายแล้วผลออกมาก็คือ โดนบล็อกล้มหงายคว่ำไม่เป็นท่าแล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็หัวเราะเยาะเย้ยราวกับเด็กป.2 ที่ขี้แตกกลางห้องเรียน
ไม่เลยคือ สองเพลงแรกโคตรเท่เลยเมื่อกี้โดน บล็อกล้ม
ไม่มันต้องมีบ้างไง
เออต้องมีบ้าง
เดี๋ยวพี่ต่อกำลังฮอต ความมั่นใจกำลังมาความมั่นใจกำลังมาตอนนี้
บอกได้ต้องได้แต้มนะ โอ้โห
เอาแล้วไงอบต.ขึ้นมาตีตื้นเนื่องจากกวางโดนบล็อกครั้งที่แล้วก็เลยโดนลบไป1คะแนนและตอนนี้เสมอกับอบต. 1-1 และใน play ต่อมาเขาจะเจอกับกำพลที่ป้องกันแย่ที่สุดในกลุ่มนี้แต่ทว่า น่าเสียดายที่โดนกำพลบล็อกไปได้แต่ถ้าผู้ชมลองสังเกตดูสิครับกวางพยายามเดินเข้ามาบอกว่าจริงๆแล้วอบต.ยิงว่าวนะเพื่อที่จะให้อบต.นั้นลบ1คะแนนช่างเป็นผู้เล่นที่เคี้ยวลากดินซะเหลือเกินนี่ขนาดเล่นกับเพื่อนนะเนี่ย
โอ้ยเสียดายบ้าเฮ้ยไม่น่าบล็อกได้เลย
แต่ไอหมอนี่ก็โม้ซะเหลือเกินเห็นแล้วก็อยากตบปากว่าแล้วก็ตบปากตัวเองดีกว่า เอาละครับกับผลมีโอกาสแก้มือใส่กวางแล้วรอบนี้เขาใช้คาเมโลที่นี่มูฟ
เออแก้ว่ะแก้ว่ะ เดี๋ยว
คาเมโน่ที่นี่แหม เลเกอร์มาทำเหี้ยอะไร
แน่กำพลยิงไม่ลงเองก็อย่าไปพานใส่คนอื่นสิใน play นี้กวางต้องบุกให้ได้เพื่อขึ้นนำเป็นจ่าฝูงและสิ่งที่เขาเจอก็คือพี่กามของเรานั่นเอง แงบหลอกแงบหลอกแงบหลอกหลอกเลยยิงแม่ง การชิงจังหวะเล่นเร็วของกวางครั้งนี้ไม่ได้ผล
โอ้ในที่สุดก็ได้บุกแล้วพี่ก๊อฟอ่ะ
และนี่คือการบุกครั้งแรกของนักกล้ามกอล์ฟใน stage สุดท้ายเขาจะสามารถทำได้หรือไม่
เฮ้ยกำพลอย่างนั้นเหรอไหนไหนเมื่อกี้เรียก blocking เหรอเดี๋ยวจะเล่นให้ยับเลย jab step jab step ยิงใส่หน้ามันสิ
อะไรกันเนี่ยนานๆได้บุกทีแต่กลับยิงว่าวซะอย่างนั้นทำให้โดนลบ1คะแนนไปแล้วเป็นโอกาสของกำพลที่จะได้บุกต่อ
โอ้พี่ก๊อฟไม่เอาเลยว่ะ โอ้ย
เกมยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่องไม่มีใครสามารถยิงได้จนในรอบนี้น้องงัวต้องไหว้พระเพื่อให้ยิงลงเลยทีเดียว
เออ
อ้าว Stay Mentality จะได้หรือไม่
เออ
ยังไม่ได้นี่แสดงให้เห็นแล้วว่าการสวดมนต์ไม่ช่วยอะไร
เอ้ย
รอบนี้เป็นโอกาสของอบต.รูปร่างสูสีแต่อาศัยความเร็วและจังหวะข้ามไปแบบสบายๆ
ขนมมากเลยขนมมากเลยพี่ก๊อฟเนี่ย
อย่าบูลลี่พี่พี่ทำดีที่สุดแล้ว
อบต.ขึ้นนำเป็น2คะแนนแต่ดูเหมือนว่าเจอกับคนที่ไรอบต.จะแพ้ทางตลอดบุกไม่ได้สักที
พี่กำพลบุกเลยพี่
รอบนี้กับผลได้มีโอกาสได้เจอกวางอีกครั้งและเขาก็จะใช้เมโลเหมือนเดิม
เออ
เป็นไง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 
ในที่สุดคาเมโลโทนี่ move ของกำพลก็ใช้ได้สักที และใน play นี้กำพลจะขึ้นเป็น2คะแนนเลยหรือไม่แต่มาพยายามจะลอดขาแต่ว่าทำไม่สำเร็จ
เออ เออ เอ้คนแพ้เดินหนีอ่ะ
นานๆได้บุกทีแถมเมื่อกี้ยิงลงสวยพี่กามเริ่มที่จะได้ใจอาศัยลำตัวที่ใหญ่กว่าพยายามไถเข้าหาห่วงแต่แล้ว
เฮ้ย
พี่กลามโดน steal แบบไม่เหลือคราบเลย และใน play นี้ถ้าหากว่าเขาสามารถบุกได้เขาจะกลายเป็นแชมป์ใน stage สุดท้ายแล้วกลับมาพังอาจอีกครั้ง แสกหน้าไปเลยทีเดียวในที่สุดกวางก็สามารถเอาชนะได้แต่กำพลท้วงว่าเหยียบเส้นหรือเปล่าเมื่อกี้ซึ่งกวางก็บอกว่า
เออนี่น่าค่อยว่ากัน
นั่นแหละครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบลงแล้วไว้อาทิตย์หน้าว่ากันใหม่ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้โปรดกดไลค์และแชร์ให้เราด้วยนะครับ